ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แหล่
เจ๊แหล่ใช่ไหมฮะ
เจ๊แหล่เนาะค่ะอยู่จังไดเนาะค่ะนี่
เจ๊แหล่อยู่บ้านผักตบจ้า
โอ
คนบ้าน้ผักตบเฮานี่ล่ะจ้า
โอ้ใกล้ๆกันนี่เนาะเจ๊เนาะ
ใกล้
แม่นจ้า
เป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่ทางช่องได้มาถ่ายทำนะครับผม
อืม ค่ะ
แม่นจะได้ยินว่าเพิ่นแม่น
ได้ยินข่าวว่าแม่นเออ
เป็นยังไงเนาะ
เลขหยังค่ะเลขคำนวณหรือเลขฝันค่ะ
เลขฝันค่ะ
โอ้คนมีเส้นฝันดีฝันฝันแม่นบ่ค่ะส่วนมากที่เขาดู
อืม
จ้า
ดู
ส่วนมากจะฝันมากกว่าจ้า เลขคำนวณมีแต่ของพ่อสาวแหล่น่ะล่ะจ้า แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นงวดนี้ว่าเพิ่นเด่นตัวใด
โอ้มีเลขคำนวณอีก
จ้า ของพ่อสาวแหล่ก็แม่นของเราอยู่เด้อเรา
ค่ะ โอ
เราแม่นสุดๆแล้วในบ้านผักตบคนหนึ่งนะ
้
โอ
มาสิ้บ่ไปทายถ้ำได้อยู่บ่สิบ่ขอเราทายได้อยู่บ่นี่
โอ้
พอเราบ่มักดัง
โอ้
<laughs> เราบ่มัก
ให้สาวแหลวมาให้ว่าได้บ่จ้าคันแม่นอีหลี
จ้า เดี๋ยวสิไปตามมาให้ดอกจ้า
จ้าสาวแหลวเอาน้ำพอมาให้ไหม
อืม
โอ
จ้า
้เลขสูตรนี้ว่าแม่นดังเลยอยู่ในหันในบ้านปักตบ
จ้า
นี่แหละเนาะ
จ้า
นำหาอยู่เพิ่งพ้อตัวจริงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งมา
บางหันเป็นอีหยังก่อสาวแหลบางหันไปรถอีหยังล้มอยู่ไส
รถเอิ้นปิกอัพเลี้ยวตัดหน้ามอเตอร์ไซค์สาวแหล่ไปเอาข้าวเกรียบอยู่อำเภอบ้านผือจ้า ตัดหน้าเขาจ่อๆเลยตำตึ้งเลย
อืม
อืม
เขาไปนอนโรงพยาบาลอยู่สี่ห้าคืน
โอ
โอ
ว่าโอ้
้
้
เป็นหยังหลายบ่จ้า
ไคแน่บ่อนเป็นอิหยังหลายค่ะ เพียงแต่มันนั่นเจ็บหัวหัวหัวโนแหน่หน่อยหนึ่งกับปวดก้นกบเฮานี่ล่ะจ้ามันโล่งกระแทกแรงคักโพด
โอ้ ตามแห้งปานนั้นบ่เป็นหยังแสดงว่ามีของดีเนาะ
แม่น
จ้า มี นางก็ว่ามีผู้นำคุ้มครองอยู่ล่ะจ้ะ
โอ
อ๋อ
้
ครับ
เป็นปู่บ่คะหรือจั่งใด
มันก็สิมีแหน่อยู่
กับเพิ่นอยู่วัดสะมณีเนาะ
จ้า
โอ้
วัดสะมณีบ้านผักตบแหม
โอ้
เพิ่นถือปูเพิ่นถือปูวัดสะมณี
ปู่อยู่สามณี
จ้า
มันคุ้มครองเนาะ
วัดสะมณีนี่ปูหยังฮึ
ปู่โคตรจ้า
ปูโคตรเนาะ
โอ้ครับผม
จ้า
ข่อยได้ข่าวว่าปูโคตรนี่ให้รางวัลที่หนึ่งเข้าเจ้าดูดู
แม่นจ้า
งวดนี้เจ้าก็ฝันเกี่ยวปูโคตรนั่นบ่
อ่า
จ้า
อืมเพิ่น
เอา
บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคเจ้าบ่เจ๊
ปาดอืม
แม่น พากันไปขอกับย่า ย่าเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ย่ามาสามสามมันออกสี่สี่แหมจ้า
อืม
บ่โอ้ยบ่ซื้อขึ้นซื้อลงแน่เนาะ
<laughs> จ้า บ่ได้หยับขึ้นหยับลง
หางเดียวนึงเนาะ
หางเดียวสามสามสี่สี่เพิ่นให้
แม่น
อืม
ตองเนาะอืมมื้อวานนี่เป็นงาน
แม่นจ้าทอดเทียนพรรษาอยู่วัดสามณีเราจ้ามื้อวานนี้
อยู่วัดสามณีเนาะ เจแลมีตัวเลขแนวทางของทางวัดมาฝากบ่
เจ๊แหล่ อืม ของทางวัดบ่ทันได้ถามอาจารย์อยู่จ้าว่าเพิ่นได้ตัวใดแต่เก่านี่อาจารย์บิ๊กกับผู้หนึ่งล่ะค่ะที่แม่นที่สุดแล้วก็
แม่นได้ยินข่าวอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นยอดเงินอีหยังมีงานแน่นี่คือ
อืม
เข้าลูก
จะเข้าโลด
จ้า
ของวัดสามณีเนาะ
แม่น
จะเอาไว้โอกาสหน้าเจแหล่จังตามมาฝากทีมงาน
มัน
แต่ว่าตอนนี้คือเจแหล่มีเลขในใจก็คือเลขฝัน
จ้า จ้า
ฝันจังไดค่ะบัดนี้
อืมเอาเว้าเรียงฝันให้ฟังแหน่
ฝัน ฝันเห็นปลาตายไหมจ้ะ แต่ว่าที่มักอยู่แน่ๆที่มักอยู่นี่มีเลขอยู่สองหาง
อืม
ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์
จ้า
ปลาตาย
จ้าฝันเห็นปลาตายไหมจ้ะ
อื
ปลาหยังล่ะเจ
ม
ปลาตะเพียนเฮานี่แหละจ้ะบ่แม่นปลาใหญ่นี่
มันเป็นเลมันเป็นเกล็ดเด้ขันปลาตะเพียน มันมีเกล็ด
เออ
บ่รู้แต่
เนาะ
อืม
ว่านางมานางถือตาน้ำปลา
โอ้เจ้ามักมันบ่ เจ้ามัก
ตี
ตีบ่คือกันเด้
ตีบ่คือ
จ้า
แต่ละคนฝัน
กัน
แม่น
เจ๊ตีว่าหยังก็ค่ะแปด
มักที่สุดก็คือแปดศูนย์ล่ะจ้ะ
แปดศูนย์อ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะมีเจ็ดด้วยเนาะ
ื ม
จ้า
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์มักที่สุดเนาะค่ะสามโตวบ่มีบ่ค่ะ
อืม
สามตัวบ่ทันได้ได้อยู่จ้ะจักสิตีเป็นจั่งใดสี่แปดศูนย์บ่
สี่แปด
อื
สี่แปดศูนย์
ศูนย์
ม
นำแม่ยิงเฮาน่ะ
หรือว่าหรือว่าพี่น้องเพิ่นสิตีเอาไก่เพิ่นตีเอาเนาะเจเนาะ
จ้า
ปลาปลาตะเพียนเหรอครับเจ๊
จ้า
ปลาตะเพียนตาย
จ้า
เจ๊แหล่ก็ตีเป็นแปดศูนย์
จ้า
กับศูนย์ศูนย์
จ้า
ครับอืมปลามีเกล็ดเนาะอยู่ที่
แม่น
เอฟซี
แล้ว
ช่วยกันแปลเนาะ
อาจสิเป็นเจ็ดศูนย์ไปจังสี่ก็ได้
อ
แล้วแต่คนฝันคือื
แล้วแต่ผู้ตี
ม
กันเด้
แล้วแต่ละที่คนพร้อม
อืม
ครับ
อืมแล้วแต่คนฝันพร้อมตาใจกับติ๊กแปดศูนย์บ่
จ้า
แปดศูนย์กับตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
อืม
ศูนย์ศูนย์ล่ะนั่งมักศูนย์ศูนย์เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลศูนย์นั่งมักที่สุดเลขศูนย์ศูนย์งวดนี้
มันเจ็ดศูนย์เอาบ่
อืม ปลามีเกล็ดเนาะเอาด้วยก็ดีครับเนาะ
จ้า
เจ็ดศูนย์เนาะกันมัน
เจ๊เนาะกันไว้นะ
จ้า
ลงเนาะ
จ้า
กันมันขึ้นมันลงแบบนี้
งวดเมื่อกี้นี่ก็ไปขอนำปู่โคตรเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ศูนย์สามสามสามตัวตรงๆไปจับปิงปองอยู่หอปู่อ้นจุดธูป
ครับ
เพิ่นให้
อืม
โอ้
มาศูนย์สามสามมันออกสี่สี่
โอ
ทางทางแฟนนั่งมันเขียนไว้สี่สี่แล้วเพิ่นไปตัดทิ้งไปเอาไปเอาสี่เก้ามาแทนเลยบ่เลยบ่ได้จ้อยเลยอดจ้อย
้ <laughs>
ที่จริงว่าเมื่อกี้ก็น่าจะถูกนะสี่สี่เลยบ่ถูกจ้อยตัดออกจ้ะ
อ๋อเอาแก้ตัวใหม่เนาะเจ๊เนาะ
เสียดายเนาะ
จ้า
ขึ้นลงเอาตามตัวนี้ที่แปดศูนย์
จ้า
มาที่สุดคือตัวใดก่อนจ้ะ
มักที่สุดก็แปดศูนย์เลยจ้ะ
แปดศูนย์
อืม
แปดศูนย์ศูนย์แปดครับออเดอร์พี่น้องแอดสิวงกลมไว้ตรงแปดศูนย์ ฝันนี่ฝันเป็นออกเลยบ่ค่ะ
จ้า
ส่วนมากก็แม่นเนาะค่ะ ค่ะส่วนมากก็บอกบอกหมู่บ่ค่ะแต่เก่า
ก็ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้บอกไผหรอกจ้ะ
อืม
เก็บ
ซื้อเอาเอง
ซื้อเองซื้อเอาเอง
จ้าซื้อเอาเอง
โอ้ มื้อนี้มาขายผ้ามาพ้อกัน
อืม
งวดหนึ่งแปดน่ะก็ฝันตรงตรงปู่ปู่มาบอกให้เป็นให้เป็นตัวเลยมึงอยากได้มึงซื้อไปซื้อเอาเด้อหนึ่งแปดก็ออกเต็มเต็มเลยงวดหนึ่งแปดก็ได้แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย
โอ
อื้
ตัวเดียวนึงน่ะ
ม
จ้า
อืมคันตัวเดียวยังซื้อง่ายเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง คันบ่ได้ซื้อหลายถือแก๊กบาทละงวดน่ะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
สองพัน
โอ
<chuckles>
้
<laughs>
ค่ะเอาดีใจนำบ่ได้
ครับ
สองพันก็หลายเติบอยู่เนาะสำหรับ
จ้า
ครับผม
อันผู้งบน้อยแต่ว่างวดนี้ก็มักแปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
มีงามเลยล่ะ
อืมเลขงามอยู่ครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปดคือคืออยู่พี่น้อง งวดนี้คิดว่าสิถืออีกว่าค่ะ
ก็คิดว่ามั่นใจก็ว่าสิมาอยู่ล่ะจ้ะ
อืม ส่วนมากเพิ่นก็บ่มีเงินซื้อหลายเนาะ
จ้า
ซื้อหน่อยๆเมื่อ
ช่วงนี้ อืม บ่ได้ ขายของก็ยากยากแหมจ้ะ
อืม
บางมื้อก็ไปหาย่างข้าวเกรียบขายไปเอาข้าวเกรียบนี่ล่ะจั่งว่าได้ไปประสบอุบัติเหตุอยู่อำเภอบ้านผือเรา
อืม
โอ
อืม้ เลยบ่ได้หาเงินซ้ำบาดนี้
จ้าเลยบ่ได้หาเงิน ช่วงหว่างกี้นี่พ่อก็บ่ อั่น ประสบอุบัติเหตุมาพ่อก็บ่ให้จับฮอดรถเพิ่งให้จับมื้อนี้ล่ะจ้า
อื
อืม
ม เลยได้มาขายผ้า
มันเป็น
มา
มาขาย
จ้า
เจอกันโดยบังเอิญ
เสื้ออืม
จ้า
นะฮะเจ๊แหล่สาวแหล่นะฮะ
มันก็เป็นห่วงเนาะ
วันนี้สิได้อุดหนุนเสียช่วยเพิ่นกะงวดนี้จักสิมีเงินซื้อบ่มีพี่น้อง
<laughs>
เบิกทรัพย์
อืม
เสื้อตัวเท่าไหร่นะครับ
ได้ซื้อ
ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
เสื้ออะไรถูกแท้ครับยี่สิบบาท
โอ้
เสียงไหนก็
<laughs>
เหมาเหมาพี่
ถือใส่เจ้
โอ
น้อง
ผ่าไม้ดินี่เนาะ
้
ผ้าไหมค่ะบ่บ่แม่นผ้าเก่าเดะค่ะผ้าใหม่ให้ม่
ตัวละเก้าบาท โอ
ตัวละเศร้าบาท
เสียใส่นอน
ซาวบาทจ้าซาวบาท
อ
อืมื
มตัวละยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทนี่จ้า
โอ
เอองาม
้
ใส่
เอา
อยู่งามอยู่
นุ่งนอนใส่สบายเด้อค่ะเด้อเสื้อผ้าแบบนี้เรา
สาวแหล่นะขายเสื้อด้วยนะครับผม
จ้า
มาขายเสี
<chuckles>
<laughs> ขายทุกอย่าง
ยได้พอกัน
อืม
เอา
เอาเป็นกำลังใจให้
มาจับแนวทางให้พี่น้องเพิ่นแน่บัดนี้เจ้เอา
อ่ะครับ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่บัด
อืม
นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ
แปดศูนย์
นิ่งๆนะครับเจ๊
นิ่งๆอย่าติง
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่แปดศูนย์แล้วก็สี่แปดนะคะ
อืม
มักกะจัดพอ
แนวทางของเจ๊แหล่
สาวแหล่เพิ่นตัดสามตัวเพิ่นมักสามตัวคือสี่แปดศูนย์เนาะ
อืม
จ้า
ก็เลยตัดออกสี่แปดให้เรานำเพื่อว่า จังใดจังหนึ่ง
ครับ
ถ้าเทียบเป่งมาอาจสิบ่ได้ขายเสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาท
อืมจะได้ไปเปิดร้านประจักเนาะเปิดร้านขายผ้าประจักบาทนี่
อืมเปิดร้าน เอ้ยได้ตั้งสำนัก
บอกบอกเลขเป็น
บอกเลขแม่นเนาะ
อ่าเพิ่นฝันดีอยากบอกค่ะ บางคนก็ฝันแล้วก็บ่มีงบซื้อก็บอกหมู่เอา บางคนงบหลายเพิ่นก็ตื้นเอาผู้เดียว
อันนั้นพี่นะเจ๊
อ่ามื้อนี้ก็
เลขมานั่ง
เจ๊แหล่ฝากเป็นแนวทาง
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊แหล่เนาะค่ะกะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ